ค่ะอันดับแรกเราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอพี่เอสำหรับการทำซีรีส์วายครั้งแรกก็ได้รางวัลเลย
เป็น
รางวัลใหญ่ด้วยชอบ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เราเป็นน้องใหม่ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจนะคะดีใจตื่นเต้นดีใจธรรมดาค่ะ
แน่นอนดีใจครับ
เรียกว่าหายเหนื่อยไหมคะที่แบบว่ากว่าจะเลี้ยงดูมาได้ขนาดนี้
ก็ยังเหนื่อยอยู่ครับ เพราะว่ากินเก่งครับ
เออ
ต้องทำมาหากินเลี้ยงพวกมันค่ะ
เออยังแล้วยังไงคะแบบว่าเพราะว่าจริงๆแล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่แบบว่า Pit Babe ได้อะไรอย่างเงี้ยด้วย
คือต้องบอกว่า ก็ Pit Babe The Series ก็เป็นวายเรื่องแรกของ Change 2561อะนะคะ เราก็เริ่มต้นกันมาแบบ เราก็
ไม่รู้อะไรเลยแล้วกัน
เรียกว่าลองผิดลองถูกแล้วกัน แต่ก็ดีใจค่ะที่สุดท้ายแล้วผลตอบรับกลับมา ทุกคนชอบ ทุกคนมีความสุขกับซีรีส์ของเรา แล้วก็มีความสุขกับเด็กๆทั้ง 12 คนก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกส่วนเนาะที่ทำให้
ใช่ ทั้งคน เบื้องหลัง
Pit Babe The Series ประสบความสำเร็จมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ
อ่าถามผู้หลักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างดีใจไหมคะ
โอ้
เป็นไง
ครับผมก็ดีใจครับที่ซีรีส์ของพวกเราเนี่ย ได้เป็นถึงซีรีส์แห่งปี ก็ ดีใจสุดๆ
คุณไม่ออกเลย
ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
จิกหลังอยู่จิกหลัง
เอาแพรพูดแล้วกัน
ไม่ ก็ ดีใจดีใจมากๆแล้วครับแล้วก็
ดีใจสองเด้งวันนี้
เพราะว่าวันนี้เขาได้
นี่ double
แต่พ่อไม่เอานะไม่เอานะ
<laughs> เป็นนางงาม2ตำแหน่ง
เป็นซีรีส์แห่งปีแล้วก็ นักแสดงยอดนิยมนะครับแล้วก็ Pit Babe 2เนี่ยกำลังจะมาเร็วๆนี้ทุกคนที่รอคอยเนี่ยบอกเลยว่า
อืม
มาหนักแน่และยังแซ่บเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัว
อืม
และนอกจากนั้นเรายังมีโปรเจกต์อื่นๆที่กำลังจะมาด้วยนะครับผม
ครับ
งั้นแสดงว่าเร็วๆนี้เราจะเปิดกล้องแล้วใช่ไหมพี่เบฟ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ใช่ครับ
จะเริ่มแล้วครับ
เรียกได้ว่าเราจะได้แบบต้นปีหน้าเราจะรับชมความสนุกแบบเต็ม ปาก
อืม
ก็
เราจะเริ่มต้นกับ Boy Journey ก่อนนะคะ เพราะว่าจาก Pit Babe 1 ตอนนั้นเราก็มี Boy Journey 1 อันนี้เราก็จะมี Boy Journey ก่อน จะเป็นรายการที่จะพาพวกเรา 12 คนไปร่วมสนุกกัน แล้วก็จะนำส่งไปสู่ Pit Babe 2 ค่ะ ส่วน Pit Babe 1 ตอนนี้ก็มีการไป ทำเป็น Pit Babe The Movie
เรา re-edit เป็น movie ครับ
Re-edit
หวังว่าทุกๆคนก็น่าจะชอบใจใครที่แบบคิดถึงนะครับ ความทรงจำเมื่อความประทับใจเมื่อประมาณ 1 ปีที่แล้วก็กลับมาร่วมรำลึกกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
ครบรอบ 1 ปีเหมือนกันครับ Pit Babe First Anniversary ครับ Level Up คราวนี้เราก็จะกลับมาในวันที่ ตรงกับวันที่เรา First Premiere ครับ 17 November นะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ใหญ่อีกครั้งหนึ่งของน้องๆทั้ง 12 คน
Level Up ค่ะ
Level Up ทุกอย่างมันจะต้องถูก
Level up
up ขึ้น น้องๆก็ต้องเก่งขึ้นด้วย <laughs> ต้องซ้อมหนักมาก
เหมือนบอกอะไรนะพ่อ
บอกเลยซ้อมหนักมากครับ
เรา commit ไว้ต่อหน้าสื่อ
แล้วก็ และโชว์ทุกอย่างใหม่หมดครับ
อ่า
งั้นขอถามเลย Pit Babe 2เนี่ยมันจะมีอะไรที่เราสามารถคาดเดาได้ไหมโดยเฉพาะ โทนี่
เออ
เอ้ยเอ้ย
นี่ บอกเลย
ว่า
เดาไม่ได้
มันจะมีทิศทางไหนที่แบบว่าแบบที่ชาวเน็ตได้แบบคาดเดากันแล้วพอได้ไหมคะ
แอบ spoil นิดหน่อยได้ ตัวละครทุกตัว ก็ต้องเติบโต
ตัวละครที่หายไปก็จะกลับมา
ชีวิตคู่
แล้วก็ยังมีตัวละครใหม่ๆ มาเพิ่มด้วย
ใช่ รวมไปถึงชีวิตคู่มันก็ต้อง มีกระทบกระทั่งมีปัญหา มีรักมี
โอ้โห
โอ้โห
ทะเลาะมีอะไร
แรงมาก
มันก็ต้องมีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
หรืออาจจะมีเลิกรา
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
คู่ไหนนะ
อันนี้คือ spoil ใหญ่แล้ว
<laughs> อาจจะพอพูดอาจจะ
เพิ่นเราทำ Club Friday The Series มาเยอะไงครับ เราเข้าใจเนาะชีวิตคู่เนาะ มีหลายคู่ด้วยไม่รู้แหละคู่ไหนเนี่ยจะรักกันต่อ
แต่สุดท้ายจะไม่มีการหักมุมไหมคะ
อะไรนะครับ
สุดท้ายจะไม่มีการหักมุม
อาจจะหักตั้งแต่ EP แรกก็ได้
โอ้
คือถามมากไม่ได้ เพราะว่าฉายาค่ายเชน251คือแก้วมังกร
เออ
แค่วันนี้เม็ดมาตลอด
แค่มันก่อน
ปล่อยทีเดียว3ของขวัญเลยนะ
อ่ะงั้นสุดท้ายนะคะให้ฝากหน่อยกับแฟนๆนะคะ
พี่เอสค่ะ
พี่พาเวลดีกว่ามา
พอเลย พอเลย
พี่พาเวลดีกว่า อยากดูคนร้องไห้ไหม
ฮะไม่ร้องแล้ว
อยากดูคนร้องไห้ไหม
ครับก็ยังไงฝาก Pit Babe The Series ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะมีซีซั่น2ก็ฝากอันนั้นด้วย แล้วBoys Journey นะครับ Pit Babe The Movie แล้วก็ Pit Babe First Anniversary Level Up Presented by Intuit ครับผม
First anniversary level up presented by Intuit.
ฝากด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ